ตรงข้างหน้าเลยค่ะที่มีเอ่อพระพระธาตุอะไรครับโทษทีพระธาตุไชายแก้วเจ้าค่ะไ<อ>ชยแก้วมงคลเจ้าค่ะครับ<อ>ครับเอ่อสวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมพระธาตุไชายแก้วมงคลนะครับอันนี้เดินเข้ามาอยู่ด้านในครับถ้ำป,ประกายแก้วเจ้าค่ะอ้าวครับถ้ำประกายแก้วนะครับ แม่ชีท่านบอกไวา้สวยงามมากนะครับดูผนังด้านบนนะครับหลของขับสวยมากสวยเลยครับวันนี้ผมขอเก็บภาพเหล่านี้ไปให้ฝากแฟนเพจของอปอปออพอรลอทีวีนะครับส่วนด้านี้จะเป็นรูปพระพุทธเจ้าน้อยท้ำประกายแก้วสวยครับสวยมากเลย ฮะก็ขอสูมภาพให้ดูไปก่อนฮะโอ้โก็ผมเป็นคนอยู่ใกล้ๆมุกดาหารยังไม่ทราบว่ามีสิ่งอสวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้นะครับวันนี้มาก็เป็นบุญตาก็ขอให้นำภาพเหล่านี้ฮะเมื่อผมทำยูทูปเสร็จแล้วก็ฝากไปให้ แฟนเพจของอปพรทีวีนะครับสวยงามครับสวยมากเลยไม่น่าเชื่อนะครับว่าฝีมือมนุษย์สามารถทำได้นะฮะคือโดยมากจะมีรูปพญยาหน้าเพราะว่าคนแถบนี้อยู่ใกล้แม่น้ำโขงก็มีความเชื่อว่า จะมีพญ,ญานาคคอยปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณนะวัดด่านพระอินนะครับครับนี่คือพระพญาคองใหญ่ใหญ่มากครับใหญ่จริงเลยสวยมากครับตันนี้เป็นญาติโยมที่มาเป็นประชาชนที่มาขอ,ขอพร ขอให้มีโชคมีลาวช่วงปีใหม่ครับสวยงามทีเดียวครับเป็นพญานาคองค์ใหญ่มากครับ <c oughs> แล้วก็เป็นใต้ฐานของพระธาตุองค์ใหญ่ ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านหน้านะฮะเป็นพยานาาองค์ใหญ่มากครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคับคว,ว่าสวัสดีครับสิ่งห์อุบลสวัสดีครับ